ข่าวดีครับข่าวดีอีกแล้วด่วน ลงทะเบียนรับเงิน 1,000 บาท เบี้ยผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย และปฏิทินการจ่ายเงินประจำเดือนพฤศจิกายน กดเป็นเงินสดได้นะ ไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังข่าว 3TV อีกเช่นเคยนะครับ คลิปเช้านี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงิน 1,000 บาทนะครับ เป็นการยืนยันจากสำนักข่าวเลยนะครับผม เป็นข่าวจริงอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีบิดเบือนนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังเนื้อหาเราเนี่ย ผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า อยากให้รัฐบาลเยียวยาเงินอะไรกันอีกนะครับ ก็คอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขออภัยครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยนะครับ ท่านอยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรอีกนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะให้ไปรับฟังจากสำนักข่าวก่อนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อเป็นความสบายใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
มาดูเรื่องสำคัญก่อนนะฮะเรื่องปากท้อง
ค่ะ
นะครับอันนี้เรื่องสำคัญเลย แจ้งบอกสำหรับผู้สูงวัยมือใหม่
ค่ะ
เป็นผู้สูงวัยหน้าใหม่
ค่ะ
อย่าลืมไปลงทะเบียนผู้สูงอายุครับ
อืม
เพื่อรับเบี้ยยังชีพปี 65 นะครับภายในเดือนพฤศจิกายน 63 แล้วก็อีกช่วงหนึ่งมกราคม64 ถึงกันยา 64 คุณสมบัติฮะผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน
ค่ะ
เป็นผู้ที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ
อืม
65 นับอายุจนถึง 1 กันยา 65 นับอายุถึง 1 กันยา 65 คือเกิดก่อน 2 กันยาปี 2505
อืม
ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ลองนึกว่าตัวเองเข้าเกณฑ์ไหม หรือคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายบ้านพี่น้อง
ค่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เงินเท่าไหร่ถ้าอายุ 60 ถึง 69 เดือนละ 600 บาท
ค่ะ
อายุ 70 ถึง 79 เดือนละ 700 บาทอายุ 80 ถึง 89 เดือนละ 800 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไป
อืม
รับเดือนละ 1,000 บาท
ค่ะ
นี่ฮะเป็นขั้นบันไดนะครับ
ค่ะเป็นขั้นบันได
เพราะฉะนั้นขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกท่าน
ค่ะ
จะได้ 1,000 บาท
1,000 บาทใช่
ขอให้ได้กันเยอะๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยได้ทุกคนยากดีมีจนได้หมด
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับผมก็ได้รับฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงให้ฟังนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจสิทธิ์และเงื่อนไขนะครับผมสำหรับการเปิดลงทะเบียนรับเงินสูงสุด 1,000 บาทสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับผม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้เปิดการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ของอปท.ประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับผม ผู้สื่อข่าวเนี่ยของสำนัก PPTV นะครับ รายงานว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยกระทรวงหรือกระทรวงมหาดไทยนะครับ เขาได้เปิดรับการลงทะเบียนผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ขององค์กรส่วนปกครอง ท้องถิ่นนะครับ ประจำปีงบประมาณ 64 นะครับ เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีรอบแรก ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนนะครับ ส่วนรอบที่ 2 จะเป็นเดือนมกราคมจนถึงกันยายนปี 64 นะครับ ก็คือปีหน้าเลยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังไม่เคยได้ลงทะเบียนมาก่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ และผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เนี่ย ในปีงบประมาณ 2565 นะครับ ทั้งนี้นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2565 นะครับ ต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 นะครับ ย้ำอีกทีต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 เท่านั้นนะครับ เนื่องจากผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2505 จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2505 เนี่ย เป็นผู้สูงอายุที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไปจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับผม ก็คือเดือนตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 นะครับ ดังนั้นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2505 ถึง 1 ตุลาคม 2505 สามารถลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ได้เป็นต้นไปเลยนะครับผม ไม่งงนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเอกสารหรือข้อมูลที่ต้องเตรียมไปนะครับ เอกสารหลักฐานประกอบแบบคำขอลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็ต้องมีบัตรประชาชนหรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ ที่มีรูปถ่ายนะครับ ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร กรณีขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร โดยมี วิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ ต่อมา ยื่นคำขอลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองนะครับ มอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนนะครับ ตรงนี้สามารถติดต่อได้ที่เทศบาลหรืออบต.สำนักงานเขต ได้เลยนะครับผมในพื้นที่ผู้ที่มีชื่ออยู่ นะครับผม ต่อมาเป็นเรื่องของรายละเอียดการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ อายุ 60 ปีถึง 69 ปี จะได้รับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี จะได้รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ สูงสุดคือ 1,000 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นวิธีรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ จะเป็นการรับเงินสดด้วยตนเองนะครับ รับเงินสดโดยที่บุคคลที่รับมอบหมายหรือมอบอำนาจนะครับ จากผู้ที่มีสิทธิ์ หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ ก็คือไปกดออกมาจากตู้ ATM เอาเองนะครับ หรือโอนเงินเข้าบัญชีฝากเงินธนาคารในนามบุคคลที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือโอนเข้าบัญชีคนอื่นนั่นแหละครับผม ที่ พ่อแม่พี่น้อง ไว้วางใจนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ ปฏิทินการจ่ายเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ จะมี ในส่วนของเด็กทารกแรกเกิด แล้วก็ผู้พิการเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ จะทำการโอนเงินให้นี้ทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับ ทั้ง 3 กลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มเด็กนะครับ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ สำหรับกลุ่มเด็กเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 600 บาทนะครับ เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ โอนเงินมาวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับผู้พิการนะครับ จะเป็นเบี้ยความพิการ 800 บาทกับ 1,000 บาทนะครับ โดย 1,000 บาทมีเงื่อนไขก็คือ ผู้พิการต้องอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ แล้วก็ผู้พิการต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ เงินก็จะโอนให้ในวันที่ 10 กันยายนนะครับ เหมือนกลุ่มผู้สูงอายุเลยนะครับ ตามที่ผมกล่าวไว้เลยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก่อนจากกันนะครับ ก็อยากที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าพ่อแม่พี่น้อง นะครับ อยากให้รัฐบาลเยียวยาเงินอะไรอีกนะครับ เยียวยาในรูปแบบไหนอีกนะครับ เพื่ออาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ จะเข้าสู่ปี 64 แล้วนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับผม สุดท้ายนี้ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ บอกต่อๆกันให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ หรือถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ มี ผลประโยชน์หรือผลดีต่อตัวท่านเองก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณที่รับฟังครับสำหรับเช้านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้ว ไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ข่าวโพลไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม